เฮ้ยถ่ายไงดีวะเนี่ย
เออนั่นดิแต่ว่าถ่าย
ยากว่ะ
คณิตแม่งโอ้โหอ้าวต้องหาอ้าวอ้าว
อ้าว เอาสวัสดีครับ เราชาวแก๊งซอกครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ ซอกครับ ซอกนี่ไม่ใช่ถุงเท้านะครับ ซอกนี่ย่อมาจาก
Son of God บุตรของพระ
เฮ้ย เจอโปเกมอนแล้วว่ะ
เฮ้ยเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ครับ
Son of God นะครับบุตรแปลว่าบุตรของพระเจ้านะครับ
ครับงงแล้วสิครับว่าพวกเรามาทำอะไรกัน ถ้าอยากรู้แล้วก็ติดตามดูเลยครับ ไป
ตามนโยบายที่โรงเรียนจัดไว้คือ ทุกห้องของทุกระดับชั้นในโรงเรียน จะมีเขตรับผิดชอบดูแลทำความสะอาดในตอนเช้าเป็นของตนเอง หรือที่เรียกกันว่าโซนนั่นเอง ซึ่งเวลาในการทำจะเป็นตอนเช้าก่อนเข้าแถว แต่แล้วก็จะมีคนบางส่วนที่ไม่ยอมมาทำหรือมาสาย ดังนั้นเราจะทำการหาสาเหตุของการที่คนบางส่วนไม่ยอมมาทำหรือมาสาย เพื่อหาวิธีแก้ต่อไป
ตามที่ได้เกริ่นนำไปแล้วนะครับ เราจะมาหาสาเหตุกันว่าทำไมคนถึงมาทำโซนสายหรือไม่ยอมมาทำโซนกันครับ เราไปติดตามจากผู้สัมภาษณ์กันเลยนะครับ
คุณคิดว่าเหตุผลใดที่ทำให้คนมาทำโซนสายไม่มาทำโซนครับ
จะเอาในแง่เอ่อแง่ดีหรือว่าแง่ลบ
เอาแง่ดี
แง่ดีก่อนใช่ไหมแง่ดีก็คือบางคนอาจจะมีเหตุผลของตัวเอง อย่างเช่นทำงานช่วยร้านพี่ของพ่อแม่ อย่างเช่นยกตัวอย่างในตำบลปลวกแดงของเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพธุรกิจแบบขายของ เหมือนเออขายกับข้าวอย่างเงี้ย จะมีเพื่อนคนหนึ่งในห้องเราอย่างเงี้ยก็ขายโจ๊กก็ช่วยพ่อทำเออขายโจ๊กเนี้ยตอนเช้าแล้วก็มาโรงเรียนสาย แต่ถ้าในแง่ลบ คือเอาตรงนะเด็ก สมัยเนี้ยส่วนใหญ่ มีความรับผิดชอบน้อยมากและเห็นแก่ตัว และเกิดความไม่เอาใจใส่ แล้วยิ่งโรงเรียนเรามีกฎระเบียบ เราจะบอกว่าไม่เคร่งครัดก็ไม่ได้ เพราะว่า บางคนก็ปล่อยปละละเลยเข้าใจไหมคือบางคนก็อยู่บ้านอยู่ใกล้ อาจจะมีความคิดที่ว่า ตื่นสายๆก็ได้ค่อยมาก็ได้ เนี่ยก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนมาสายไหมค่ะ
อาจจะมีงานที่บ้าน หรือบางทีก็ ส่วนตัวเกินไปก็คือตื่นสาย
ก็เกิดจากการที่ตื่นสาย อาจจะทำภารกิจส่วนตัว หรือไม่ก็รถติด หรือไม่ก็ อาจจะ มา มาสายก็เลยอาจจะเป็นการทำโซนสาย
อาจจะเป็นเพราะว่าบางคน ไม่ได้ทำการบ้านมาตอนเช้าอะค่ะ ก็เลยมาทำที่โรงเรียนหรือไม่ก็ทำที่บ้านก็เลยมาช้าอะไรเงี้ย
คนมาทำโซนสายสาเหตุหลักๆก็คือ ผมว่าวันนั้นเขาลืมว่าไม่มีโซนทำ
อ๋อครับ
ก็คือการจัดระดับของโซนเราเนี่ยก็คือว่าวันนี้ห้องนี้ทำวันนี้ห้องนี้ทำซึ่งถ้าคนที่มันอ่า เขาเรียกอะไรคนที่
สามารถจดจำได้
จดจำได้ก็จะจำได้ว่าอ๋อวันนี้ห้องนี้นะแล้วจะถึงห้องเราในวันต่อไป แต่ถ้าคนที่มันไม่จำคนที่แบบว่าคนที่เขาไม่อยากจะจำคนเขาไม่ค่อยฟังเขาก็จะไม่รู้ว่าอ้าววันนี้เป็นโซนเราเหรออะไร
จากการที่เราไปสัมภาษณ์มานะครับ ผลสรุปที่ได้ว่าคนไม่ทำคนไม่มาทำโซนหรือมาทำโซนสายนะครับมีสาเหตุดังนี้ครับ
จากการสัมภาษณ์และสำรวจจะเห็นได้ว่า เหตุผลหลักคือ รับประทานอาหารเช้าอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เสียง ลืมว่าวันนี้มีโซน หนึ่งร้อยสิบสี่ เสียง ตื่นสาย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เสียง ไปเล่นอย่างอื่น เก้าสิบสอง เสียง รถประจำมาสาย แปดสิบสอง เสียง มาแล้วแต่ไม่ยอมมาทำ เจ็ดสิบแปด เสียง และเหตุผลอื่น ๆ อีกมากมาย
เราก็ได้ไปสัมภาษณ์คนมาแล้วนะครับ เราได้รวบรวมสาเหตุหลักมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาหาทางแก้กันนะครับ ว่าเราจะแก้ไขยังไง ไม่ให้คนมาทำโซนสาย หรือไม่ยอมมาทำโซนครับ ไปตามดูทางแก้กันเลยครับ ไป
แล้วคุณคิดว่ามีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงครับ ให้มาทำโซนให้คนเข้ามาทำให้คนพวกนี้มาทำโซนครับ
วิธีแก้เหรอ เราคิดว่าน่าจะทำให้คนคนนั้นอะแบบเกิดจิตสำนึกก่อนจากที่บ้านอย่างเงี้ยให้ที่บ้านช่วยอบรมก่อน แล้วก็ช่วยปลูกจิตสำนึกให้แก่คนคนนั้นก่อน แล้วก็ให้คุณครูช่วยอบรมสั่งสอนและเพิ่มกฎระเบียบของโรงเรียนให้เคร่งครัดมากกว่านี้
อืมมันต้องขึ้นอยู่กับตัวเขาเองมั้งครับ ถ้าไม่ฝึกนิสัยตัวเขาเองก็ อย่างว่าถ้าจัดเวลาไม่เป็นก็อีกอย่าง
ก็อาจจะแบบว่าถ้าคนมาโรงเรียนสายก็ควรปรับปรับตัวให้ ตื่นเช้าแล้วก็ทำภารกิจส่วนตัวให้ทันเวลา
น่าจะให้เขาแบบแบ่งเวลาค่ะให้พอแล้วก็แบบตั้งใจทำให้มันเสร็จไปในทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะสร้าง Facebook กลุ่มขึ้นมา หรือสร้างไลน์กลุ่มขึ้นมาแล้วบอกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ทำโซนนะแบบคนที่จำได้อย่างนี้ก็เอามาเผยแพร่
เพื่อคอยเตือนสติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะได้มีคนมาทำโซนกันเยอะๆ
อ๋อ